วันนี้มาแชร์เทคนิคกันอีกแล้วครับ กับการ group layer ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ สมมุติว่าเราอยากที่จะกรุ๊ปอะไรสักอย่างนะครับ อย่างเช่นผมอยากให้ตัวหนังสือกับเสียงตัวนี้มันกรุ๊ปกันนะ เวลาเราเลื่อนเนี่ยเห็นไหมมันไปอันเดียวนะ ถ้าเราอยากให้มันไปทั้งคู่เลยเนี่ย ให้เรากดตัว layer นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็กด Shift ค้างตามด้วยกด layer ที่เราต้องการฟึบจากนั้นเรากด Ctrl G ฟึบมันคือเป็นการกรุ๊ปกันนั่นเองเห็นไหมคราวนี้เวลามันไปมันก็จะไปเป็นกลุ่มและก้อน หรือเราจะลากคุมก็ได้ แล้วก็กด Ctrl G นะ มันก็จะคุมกันแบบนี้ ถ้าเราอยากจะ ungroup เราก็เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกอ่า ungroup ตรงนี้ นี่มันก็จะ ungroup กันแล้ว หรือถ้าอยากได้ปุ่มคีย์ลัดนะครับ มันก็คือการกด Ctrl Shift G มันก็จะแยกกลุ่มกันนะครับอ่ะทวนอีกรอบนะครับ คุม Ctrl G เป็นการกรุ๊ปกัน Ctrl Shift G เป็นการยกเลิกการกรุ๊ปกัน นี่เห็นไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาแชร์แค่นี้ครับ สวัสดีครับ